สวัสดีสบายดีสวีดัด สวัสดีจ้าท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ได้พบพ้อกันหลายมื้อหลายวันเนาะพี่น้องนะ <laughs> ไม่ได้พบพ้อกันนะพบพ้อกันใน YouTube ตลอดนะพี่น้องค่ะ อืม ก็อัน ฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วเนาะพี่น้องก็หลายมื้อแล้วเฮาก็ข่อยก็ไปตั้งแต่วันอังคารพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ข้ามไปเล่นซื่อๆดอกบ่ได้ไปยืมเงินไผบ่ได้ไปอิหยังกับผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่ได้หนีผู้ใด เนาะ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวชี้แจงไงน้องคนเขาบอกว่าออกมาชี้แจงนะเออชี้แจงนะเด้อ กะหนึ่งก็บ่ได้หนีไผเนาะสองนะก็บ่ได้ไปยืมเงินไผหรือสิยืมกับมันก็เรื่องของข่อยเนาะพี่น้องพอยืมแล้วก็เจ้าของหาใส่เองบ่มีผู้ใดมาใส่ซอยอันนี้บอกสามมากะ บ่ได้ไปเฮือนน้องแน่พี่น้องไปอยู่ได้เป็นยังสิบ่ได้ไปเฮือนน้องไปแต่บ่ได้ถ่ายคลิป อืม ไปอยู่ ก็บ่ได้ถ่ายข่อยนี่นะไปเมื่อวานนี่ เด้อเอาละบัดนี้สิเว้าให้ฟัง ที่ข่อยข้ามไปลาวข่อยก็บ่ได้มีธุระหยังคือข่อยอยากข้ามไปข่อยไปต่อบัตรข่อย อืมบัตรข่อยใกล้สิฮอดมือฮอดยามมันแล้วข่อยก็ไปต่อบัตรก็ใกล้สิเบิดแล้วก็เลยต้องไป เพราะบัตรน่ะจริงๆแล้วมันสิเบิดเขตวันที่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่แหละ ก็เลยไปก่อนเลยพี่น้องค่ะสาเหตุนะ ส่วนประเภทนะทำไมนี่คือไปที่หลังด้านเขาว่าข่อยกับผัวข่อยผิดกันบ่เฮ้อก็บ่ได้ให้ไปยังกันดอกแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ประเภทก็เลยไปขามไปแล้วก็ไปรับเมียมานำเลยเรื่องของเรื่องน่ะเด้อพี่น้องบ่ได้มีหยังเหตุการณ์หยังทั้งสิ้นข่อยกับผัวข่อยบ่มีปัญหาเด้อพี่น้องถ้าสิป้าสิเลิกกันละเลิกแต่โดนบ่ต้องมาอยู่มาแย่ เด้อเพราะว่ามุข่อยก็ใหญ่แล้วบ่แม่นเด็กน้อยสองมา คือบ่ไปเฮือนน้อง เออหาเงินไปจ่ายยืมเงินเขาแล้วหาเงินไปจ่ายดอกเขาหน่อยเด้อ ว่าข่อยเป็นเป็นไปไปเป็นหนี้เป็นสินนางอ้นบ่ เออ ถ้าสิเป็นหนี้เป็นสินน้องนุ่งกับบ่เป็นหยังได้พี่น้องเอ้ยน้องกันถ้ามีผู้ใดมีข่อยยืมเขา ก็ดีพี่น้องนางอ้นน้อยอ้นใหญ่ถ้าเขามีข่อยก็ยืมเบิดบ่พื้นเอ้ยน้องกันน่ะเด้อ อันนี้บ่บ่ปฏิเสธบ่แม่นว่าที่ผ่านมาบ่แม่นว่าบ่เคยยืมยืมยืมเงินอ้นน้อยอ้นใหญ่ยืมอ้นเอ้ยแก้ไขให้แน่พันหนึ่งสองพันมีอยู่บ่ เขาก็โอนให้บัดที่เขาเดือดร้อนหมดเอ้ยกูบ่มีเงินใช้แก้ไขให้แน่พันสองพันข่อยก็โอนให้เอ้ยน้องกันน่ะนี่มันบ่ได้ผิดแต่แม่น แต่ว่าเขาจะไปยืมเงินดอกอ้นน้อยบ่ใจดอกบ่บ่ดอกบ่มีดอกเออนอกจากเงินซื้อเลข <laughs> อันนี้ซื้อเลขอ้นเอ้ยจดเลขให้เอ้ยเนี่ยเด้อเอ้ยสิซื้อเลขตัวนั้นตัวนี้เออบัดแล้วเอ้ยโอนให้ทีหลังเออมีอันนี้หั่นแน่นอยู่อันนี้หั่นแต่ว่าสิไปยืมเงินดอกบ่เป็นแสนสองแสนบาทบ่หาเงินใส่ดอกค่ะบ่มีดอกบ่มีผู้ใดสิมาให้ยืมปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ยรายได้เฮาบ่มีเฮาเสียมาแต่ใส่ไปกันไปกู้ไปยืมถ้าเฮาบ่มีหลักทรัพย์ไปเอาแม่นบ่ล่ะนอกจากผู้เพิ่นดีอะไรอะหรอเพิ่นจังให้เฮาเด้อยืมเงินแสนเด้อถ้าเงินแสนบ่มีแนวค้ำประกันนี่บ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ อืมน้อยนักนอกจากเจอสิเพิ่นฮักเฮาอีหลีเพิ่นดีอีหลี เออ นั่นแหละ ก็คือว่าเพิ่นเป็นบุญคุณกับเฮาอีหลีคนคนนั้นน่ะที่เพิ่นให้เฮากล้าเฮายืมเงินแสนโดยที่บ่ได้มีหลักหลักทรัพย์ค้ำประกันนะพี่น้องค่ะถือว่าสาธุให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่าถ้าผู้เพิ่นว่าให้ให้มนยืมเป็นหนี้เป็นสินอันนี้เด้อ อืม และบานนี้กาเว้าพื้นเฮาไปลาวมานี่เนาะเฮาก็กินแบบ ก็ธรรมชาติของเฮาเนาะเฮาถือเลขเฮาก็เลี้ยง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องมันกับเรื่องของข่อยเนาะอันนี้ข่อยถือเลขถือบ่หลายดอกได้เงิน สามพัน บาทพี่น้องค่ะ ถือเลข สามพัน บาทก็จะซื้ออยากซื้อกินสู่พี่สู่น้องกินเบิดก็สร้างมันมันเป็นเงินเฮง อืมเพราะว่าข่อยนะคะมีข่อยก็เต็มที่อยู่แล้วกับพี่กับน้องบ่ได้ขี้ที เนาะแล้วก็บ่ได้อยากได้หยังกับพี่กับน้อง แล้วก็ว่าว่าสาวมนนี่นางมนนี่นะอีข้างคกนี่นะ บ่มีประโยชน์กับน้องกับแม่บ่มีประโยชน์หยังทั้งสิ้นวะ อันนี้สิเว้าให้ฟังเด้อคำบ่มีประโยชน์ของเจ้าน่ะมันคือหยังข้อยก็อยากรู้จักได้ ข่อยถามว่าข่อยมีประโยชน์หยังกับพี่กับน้อง ข่อยบ่มีประโยชน์หยังกับเขาแล้วเขาก็บ่มีประโยชน์หยังกับข่อยบ่ว่าแม่ข่อยบ่ว่าน้องข่อยถามว่าข่อยมีประโยชน์หยังก็มีประโยชน์ตรงที่ข่อยเฮ็ด YouTube นี่แหละ เอ้ยน้องก็ได้เฮ็ดนำพ่อแม่ก็ได้เฮ็ดนำได้มีรายได้กันทุกคน แม่นบ่ล่ะ ได้เฮ็ดนำไอ้เคยเนาะไอ้เคยพาเฮ็ด แม่ก็เฮ็ดนำแม่เฒ่า เพราะว่า เอฟ ซี ก็ฮู้จากทางฮู้จากทางนี้ไปเบิ่งทางนั้นแม่นบ่ อืม อันนี้ข่อยเว้าถูกบ่พี่น้อง เออนี่แหละสิ่งที่ข่อยมีประโยชน์ ก็เฮ็ดให้ซุมเจ้าหลายๆคนไปยุไปแย่ให้ครอบครัวเขาแตกแยกกัน เด้อสาเหตุเป็นหยังคือบ่ไปเฮือนน้องนี่ก็สิเว้าให้ฟังอีกบัดนี้ เออใจจริงน่ะไปแล้วแหละไปมาแล้วแต่บ่ถ่ายคลิป เออแล้วก็ไปอยู่ไปอยากไปกินเฮือนน้องหัวหนึ่งเนี่ยกันซุมเจ้าก็เว้าให้ข่อยว่าซุข่อยน่ะบ่ซื้อหันซื้อนี่ไปกินแต่ของเขาไปแหบแต่ของเขาทั้งๆที่ซุมเจ้าก็บ่ได้ฮู้จักหยังเลยข่อยไปข่อยก็ใส่เงินข่อยในกระเป๋าข่อยข่อยก็บ่ไปกินของคนฟรีอยู่แล้วแม้แต่พี่กับน้องข่อยก็บ่เอาเปรียบเขา ถามว่าข่อยอิจฉาน้องบ่บ่มีหยังสิให้อิจฉาเลยน้องเขารวยข่อยก็ได้ยืมเขาข่อยก็ได้อาศัยไผเพิ่งเขาเอ้ยน้องข่อยเขาเบิ่งกันอยู่แล้ว เด้อพี่น้องนางอ้นเนี่ยแม่เรามีแล้วก็เบิ่งข่อยเต็มที่อยู่แล้วนางอ้นนะแม่มอนคือกัน เออเอ้ยน้องข่อยนะบ่ว่าแต่ว่านางอ้นไผก็แล้วแต่เอ้ยน้องข่อยถ้าแม่นเขามีนะเขาบ่ป้าบ่ถิ่มกัน เออข่อยสิบอกไว้ให้ มีแต่ซุมเจ้านั่นแหละไปยุแย่ให้ครอบครัวเขาผิดกันยุแย่บ่ให้ครอบครัวไปเล่นนำกันคือข่อยไปนี่ว่าวดักไว้อ้นเอ้ย จะไปหาเขาเด้อครอบครัวน่ะมีแต่คนด่ามีแต่คนเว้ามีแต่คนป้อย เอออย่าไปยุ่งกับเขาเด้อทั้งๆที่มันเป็นครอบครัวเขาซุมเจ้าบุควรไปยุ ถ้าซุมเจ้าดีนะนะ แทนที่ซุมเจ้าควรสิแนะนำดีๆอืม จับมือกันเด้ออ้นเด้อมนเด้อแม่มอนเด้อเอ้ยน้องกันจับมือกัน ถึงบ่มีผู้ใดหักเฮาเฮาก็หักกันพี่น้องกันมีหยังก็ซอยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือคำดี เข้าใจบ่ นี่นะคือคำดีบ่แม่นคำสิไปยุแย่บ่ให้เอ้ยน้องเล่นนำกันข่อยบ่พาผัวข่อยไปเล่นเฮือนนางอ้นย้อนหยังย้อนสุเจ้ามาเว้าใส่ผัวข่อยก็นางอ้น เออบักบานเห็นนางอ้นยิ้มเป้ยเป้ยเออดีใจเห็นน้องเมีย นี่แหละสาเหตุของเขาเลยบ่อยากไปอยากตัดปัญหาก็คือบ่ต้องไป นะ ก็คือบ่ต้องไปบ่ต้องไปใกล้ น้องอยากมาเล่นเฮือนแม่หมอนมาเฮือนแม่เป็นเฮือนกลางเป็นเฮือนรวม เออเนาะ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เออเฮือนแม่เป็นเฮือนมูล ลูกเต้าบ่ได้อยากไปก็ไป เออ ถ้าข่อยไปจังสั้นพาลูกพาผัวไปนอนไปใส่น้ำเขาฟรีไปนอนห้องแอร์เขาฟรีไปนู่นฟรี เอออ้างกับข่อยบัดเอื้อยน้องข่อยมาเต็มเฮือนข่อยอื่นๆเด้ซุมเจ้าคือบ่ขึ้นเนี่ยเขาใส่น้ำข่อยฟรีเขาใส่เฮือนข่อยฟรี อืม ใส่แอร์ข่อยฟรีคือบ่ขึ้น น้ำมันรถข่อยไผเติมใส่ข่อยบ่มี เอื้อยน้องข่อยมาข่อยบ่เคยให้เอื้อยน้องข่อยเติมน้ำมันรถ อืม ข่อยไปหับไปส่งไกลบ่ไกลก็บ่มี อืม เข้าใจนะคะ เออไผก็แล้วแต่มาเฮือนข่อยนี่ นะ แล้วก็จะมาว่าว่าข่อยนะเอารักเอาเปรียบคนคือหมู่พวกมาเล่นน้ำนี่ ไปเล่นไปเที่ยวน้ำกันน่ะเขาซื้อตอกซื้อตั๋วให้ข่อยนู่นนี่นั่นว่า อีคนรวยอะไรทำไมให้เขาซื้อตั๋วให้ อ้าวเขาซื้อให้กูก่อนกูก็ให้เขาทีหลังมึงเห็นบ่ ค่ะมึงบ่เห็นเหรอมึงหุบปาก อืมกูให้มันออกก่อนกูก็ออกทีหลังอีกกูก็จ่ายเขาคืนหมด อืมมีหยังก็ซื้อสู่กันกิน เข้าใจบ่ อืม เว้าหันเว้านี่เว้านี่เว้าหันให้เฮาพี่น้องข่อยนี่เฮ็ดหยังก็บ่ดีในเมื่อซุมข่อยบ่ดีแล้วข่อยบ่าวเพชรน้องมานาครอบครัวข่อยมันบ่แม่นคนดีถ้าสู้ดีสู้ก็ดีไปซะสู้จะเอาครอบครัวสู้มาเปรียบเทียบกับครอบครัวกู แค่นั้นแหละ เด้อ ถ้าสู้สูงส่งนะสู้บ่ต้องมาคอยติดตามพฤติกรรมลูกกูหรือว่าติดตามพฤติกรรมกูสิเป็นอะไร ผู้ใดสิมาเฮือนกูมาสิมาเฮ็ดหยังมา กูก็สินั่งท่าอยู่นี่ละมาแม่นกูบ่อยู่กูก็เบิ่งกล้องวงจรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ กูดูกล้องวงจรไผมาเฮือนมาซานกูกูเห็นเบิด บ่ว่าแต่ข้างหน้าข้างนอกข้างหลังเห็นเบิดทางข้างนี่ อืม เด้ออย่ามาคิดว่าโอ๊ยมึงหนีอะไรมึงกลัวเหรอนู่นนี่นั่นที่ผ่านมาคอมเมนต์นะบ่อยากเว้าถึงดอกบ่อยากให้ค่า จบแล้วคือจบบ่อยากลื้อฟื้นคำเก่าๆเดิมๆอืม บ่ต้องมายุให้กูออกมาเว้าเรื่องนั้นก็แล้วแต่ ถ้ากูบ่เว้าถึงคือว่ามึงบ่มีค่าแล้ว เข้าใจนะ เออ กูไปลาวกูไปแบบอดๆอยากๆก็เรื่องของกูกูก็บ่มีเงินเนาะกูคนจนอย่าว่าจั่งได้ซะกูมีเงินติดโตกูแต่สองสามพันกูข้ามไปบ้านแม่กูมันไม่ได้ใส่เงินหลาย เออ ข้ามไปค่ารถห้าสิบบาทค่าจำบัตรร้อยบาทไปกลับก็สองร้อยห้าสิบบาท ต่อผู้หนึ่ง อืมสองร้อยสามร้อย เออ คนอื่นเขากลับบ้านเขานั่งเครื่องบินกลับแต่มึงกลับดูสภาพ มุกดาหารบ่มีเครื่องบิน บ่มีสนามบินถ้ามีสนามบินกูก็สิกลับกูสิขี่มึงเบิ่งสนามบินน่ะกูก็สิขึ้นคือกันให้กระเจ้าเปิดกันเด้อเขายังเฮ็ดอยู่เดียวนี่ อืมเขาสิมีโครงการเฮ็ดสนามบินอยู่ อยู่มุกดาหารน่ะ เออดูสภาพมึงกลับอ่ะ อ้าวไผกลับก็คือกันเบิดเขาก็นั่งโดยสารกลับแล้วก็ขี่รถโดยสารกลับถ้าผู้ใดมีญาติมีพี่น้องมีรถใหญ่ก็เขาก็มาหับอยู่ด่านถ้าผู้ใดบ่มีเขาก็นั่งโดยสารกลับเบิดบ่ได้มีแตะข่อยดอกกลับแบบสภาพแบบมาฮะ อืมกลับแบบได้กระจายเงินได้ล่ะบ่ได้นั่งฟรี อืม บ่ต้องไปเปรียบเทียบตีล่ะคนอยู่เมืองนอกขี่เครื่องบินมาเมืองไทยขี่เครื่องบินไปเมืองลาวก็จะไปเปรียบเทียบนะเขาอยู่เมืองนอกเขาบ่มีรถโดยสารเขาก็ต้องนั่งเครื่องมานะฮะ อันนี้ประเทศลาวกับประเทศไทยเขาก็นั่งรถโดยสาร สิให้นั่งเครื่องบินบ่มันก็โอเวอร์โพดบ่ บ่ได้แม่นคุณนายปานนั้น ถ้าแม่นมีสนามบินก็จักสิขี่หรือบ่ข่อยนะเพราะว่าขี่รถไปนี่ใช้เวลาแค่สิบนาทีก็ฮอดแล้วประเทศลาวพี่น้องเอ้ย เออไปนั่งเครื่องบินเพื่อสิไปสนามบินอีกเพื่อสิได้ข้ามอีกเพราะแฮง อืมบัดนี้สนามบินอยู่ประเทศลาวจากมาบ้านข่อยประเทศไกลกว่าเก่าอีกบัดนี้จะไปทำเพื่ออะไร เออ คนเฮาก็ต้องเบิ่งเจ้าของบ่แม่นบ่มีปัญญาขี่ดอกเครื่องบินนะถ้าอยากขี่นะนะมีอยู่แล้วล่ะอันปัญญาอันตั๋วเครื่องบินพันกว่าบาท สองพันกว่าบาทนะถ้าแม่นอยากขี่หั่น แล้วสิไปขี่เห็นยังเรามีธุระอะไรถึงจะไปนั่งเครื่องบินถามหน่อย ธุระอะไรต้องไปนั่งเครื่องบิน อืม คือข่อยสิไปกรุงเทพนี่มันธุระอะไรล่ะข่อยต้องไปนั่งเครื่องบินให้มันสิ้นเปลืองฮะถามแน่ เออ มีรถใหญ่ก็ขี่รถใหญ่เจ้าของไปเรื่อยๆเมื่อยใส่กระพักนอนหันนอนรีสอร์ทคืนละสองสามร้อยห้าร้อยก็มีความสุข อืม แม่นบ่ล่ะคนที่เขานั่งเครื่องบินน่ะคือเขาเงินเขามีเงิน เออด้ามตั๋วเครื่องบินพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทนะเออเขามีเงิน อันเฮาอะมันบ่มีเฮารายได้มื้อละสองสามร้อยบาท อืมเขาน่ะมันรายได้มื้อละสามหมื่นมื้อละหมื่น มื้อละสามพัน อืม คนเฮาเวลามันมีมันก็มีเงินเฮาอะมันมีขึ้นมีลง บ่แม่นเวลามีมันสิมีตลอด เวลาจนมันก็จนตลอดมันบ่แม่นดอกมันก็สิมีช่วงจนช่วงมีเงินช่วงบ่มีเงินช่วงคิดมากช่วงอารมณ์ดี เออมันเป็นอันนั้นคนเฮานะมันเป็นช่วงมันเป็นตามอายุตามเดือนตามปี อืม กูบ่เชื่อดอกว่าคนเฮานะมีเป็นมนุษย์คนเฮาเนี่ยนะสิมีความสุขไปตลอดชีวิต นอกจากเขาเกิดมาเหมือนกองเงินกองทองอะไรอะนะคะ เออ คือข่อยนี่เกิดมากับทุกโลด บ่ได้มีหยังมีแค่กำปั้นนี่มีมือมีตีนเห็ดกินเองหาเอาเองบ่ได้ไปบึ้งพาอาศัยแบบว่าไปคอยแบมือขอเงินคนคือเจ้ามาว่าข่อยคือเขาว่าเรื่องปลูกผักปลูกหญ้านี่โอนนะแม่โอนนะแม่ คนที่เว้านะควรโอนบ่ต้องโอนให้ข่อยพุ่นพุ่นพุ่นไปโอนให้คนที่เขามีเงินพุ่น เออ ไปโอนผู้มักมักผู้ใดก็โอนผู้นั้นเรื่องเงินนั่น เข้าใจบ่ คือข่อยบ่มักข่อยบ่ต้องโอนให้ข่อย ข่อยบ่มีกินก็คือครอบครัวข่อยข่อยเป็นหนี้กับครอบครัวข่อยบ่มีผู้ใดมาใส่ซอยมันบ่มีมันจำเป็นเขาก็ต้องยืมเรื่องเงินนี่มันบ่แม่นเรื่องเสียหาย เนาะเรื่องโฉนดที่ดินนี่คือกันในเฮือนนี่คือกัน ไม่เห็นแล้วโฉนดไม่เห็นแล้วโฉนดสิอยากให้เห็นคู่มือเลยบ่ อ้าวบ่เห็นก็แสดงว่าเอาไปจำนองจำนำละมั้งบ่มีมันก็จำคนเฮามีปัญญาก็ไปไถ่ออกมาบ่มีปัญญาเขาก็ยึด อืมมันก็แค่นั้น ชีวิตมนุษย์ เออไปบ่รอดก็คือปล่อยเฮือนซานที่ดินที่ดอนมันจำเป็น อืม ให้ได้ก็เอาชีวิตครอบครัวเจ้าของไว้ก่อนเงินคำนอกกายบ่ตายหาใหม่ได้ เออมาก็มาแต่โตเกิดก็เกิดมาแต่โตหล่อนจ้อนตายไปเขาก็เผาเหลือแต่ผงธุลีค่ะเหลือแต่ผงอันยังเกาะเขาเอิ้นยังเกาะ เออ ผงกระดูก แม่นบ่ล่ะ จำเป็นยังต้องอยากรวยถามว่าอยากรวยอยากรวยแต่ก็เบิ่งปัญญาเจ้าของอืมคนเฮานะ มันบ่มีผู้ใดถ้าคนมีเงินมีคำเขาบ่ดิ้นรนไปดอกผู้ใดก็ได้ ดิ้นรนไปเฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนอกบางคนเขาก็มีพ่อมีแม่เขาเป็นมหาเศรษฐีอยู่เมืองนอกก็มีบางคนเขาก็ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์เหตุบัตรเหตุเบอร์ไป เออบางคนเขาก็ไปได้ดีบางคนไปก็ทุกข์คือกันกับเฮาก็มี แม่นบ่ล่ะ คือข่อยเนี่ยมาอยู่ประเทศไทย ข่อยก็ได้ผัวทุกข์ผัวยากไอ้เพชรแล้วก็ยังดีบ่ว่าเออแล้วก็ยังมีมูลมีมัง ให้ข่อย เออข่อยนี่เตี้ยข่อยนี่บ่มีหยังให้ผัวเลยถ้าสิเว้านะ เออ ข่อยบ่มีหยังให้ผัวเลยมาสู่ผัวเลยบ่มีหยังเลย ทางพ่อทางแม่ข่อยบ่มีมูลมีมังให้ข่อย อืม นะ อันว่าผัวข่อยขี้ข้านขี้ข้านมาขี้ข้าน ถ้าเจ้าได้ผัวดีกว่าผัวข่อยข่อยก็ดีใจนำผัวข่อยขี้ข้านแสดงว่าเป็นกรรมของข่อย เออ ถ้าว่าคนซุมเจ้าสิว่าข่อยเป็นขี้ข้าเออก็แล้วแต่สิคิดอ่ะนะเนาะ อืมขี้ข้าข่อยก็เฮ็ดให้ครอบครัวข่อยเองดอกข่อยบ่เป็นขี้ข้าผู้ใดข่อยเป็นขี้ข้าผัวข่อยข่อยภูมิใจเพราะว่าผัวข่อยหาเงินให้ข่อยใช้ ข่อยบ่เป็นเป็นขี้ข้าผู้ใดว่าซั่นซะ อืมข่อยภูมิใจได้อบัดนี้ได้ผัวขี้ข้าน อืม เนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อ เออคำจะขี่ข้านสองคำจะขี่ข้าน อืม ถ้าคนขี้คร้านน่ะมันบ่ได้กินได้อยากดอก อืม แบบใดคนขยันจับจอบจับเสียม บอกคนขยันแบบน่ะ อืม แบบนั้นเนาะ ขยันผิดที่กับจักงามได้ละเนาะสิมี คนเฮาผัวคอยกับขี้ข้านผิดที่คือจังสิแหละขี้ข้านผิดที่ ก็อยู่ซ้ำนี่แหละก็ยังหน่อยก็ยังมีเงื่อนคุ้มกะลาหัว เออ ก็ยังสร้างแปลงให้เจ้าของได้ว่าซั่นถึงสิบ่ได้เลิศ perfect กว่าคนอื่นเขา ก็ยังพออยากพอกินว่าซั่น